ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโครงการทหารพันธุ์ดีดีจริงๆเด้อ <laughs> สิบอกให้สุรินทร์
เราเป็นคน ดี กับทหารพัน
ทหารไทย ใจ ห่วงเมีย
ทหารพันธุ์ดีมากอยู่ที่
ประมาณ2อำเภอชายแดนติดกัมพูชาของจังหวัดสุรินทร์ที่ได้เดินทางเข้าไปดูคืออำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรักที่มีประชาชนรับโครงการทหารพันธุ์ดีจากกองพลทหารราบที่ 6 ไปดำเนินการต่อยอดสร้างรายได้สร้างอาชีพทั้งเรื่องการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์โดยมีอปท.ในพื้นที่ช่วยคัดกรองคนที่จะเข้ามารับโครงการนี้ไปทำ
ได้อะไรยังไงมา
ได้รับการสนับสนุนจากกรมการทหารพันธุ์ดี 123 พัน3สนใจเรื่องการทำการเกษตรแล้วก็พวกพันธุ์ปลาอะไรก็ไปดูงานที่สุรินทร์นั่นแหละค่ะ
เราชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
และอยากได้
ชอบ แล้วอยากได้คือ เอามาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ชุมชน ให้ชุมชนมีรายได้มีความอยู่เป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
มีอาหารการกินนะ
ค่ะค่ะ
ไว้ช่วยเราได้อะไรมาบ้างเอาชี้เลยฮะ
ก็มีอันนี้คือแหนแดงค่ะ
แหนแดง
ค่ะแหนแดงพันธุ์อะโลฟิล่า
เอามาเพื่อแหนแดง
เอามาเพื่อคือ ให้อาหารปลาลดต้นทุนในการซื้ออาหารค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ธรรมชาติ
ให้เป็นปุ๋ยพืชสด
ปุ๋ยพืชสดนะฮะ
ปุ๋ยพืชสดด้วยแล้วก็ให้พวกไก่พวกอะไรนั่นนะค่ะหลายๆอย่างเลยค่ะ
อ๋อนะ เอามาเพาะเลี้ยงไว้
อันนี้คือ ปลูกผัก
ปลูกผัก
มีทุกชนิดที่ในครัวเรือนเราไม่ต้องไปซื้อหาแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ผักนี่ก็ได้มาด้วยไหมหรือยังไง
ค่ะได้มาเมล็ดพันธุ์มาจากค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะพระราชทานทหารพันธุ์ดีที่พระราชทานมานะคะ
ผู้นำองค์กรชื่นชม
อบต.นางมุดเราจะมีตลาดเขียวทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส นะครับที่สี่แยกซอย18ซึ่งอบต.ก็เป็นคนรับผิดชอบอีกเหมือนกันนะครับก็ได้นำผลผลิตเหล่านี้นะครับไปจำหน่ายที่ตลาดเขียวนะครับก็สร้าง รายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางร23,300ได้นำโครงการดีๆเหล่านี้มาให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลนางมุดครับ
ชาวบ้านชื่นชอบ
เมล็ดพันธุ์เขาแจกนะคะ ถั่วฝักยาว มาจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญสิริจ้ะนั่นแหละที่ได้รับเมล็ดพันธุ์แล้วอันนี้ที่ถั่วพูจากถั่วผักจากจักรพันธ์เพ็ญสิริเหมือนกันค่ะแล้วก็
ครับ อ๋อ
บวบงูเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้น่ะ 4-5 ลูกยาวๆได้ขนาดนี้แค่นี้
นี่ของแท้เลยเนาะ
จ้ะ จ้ะได้เหตุจูงใจจากปลัดอบต.แนงมุดนะคะแกมารับซื้อเมล็ดพันธุ์จากเนี่ยจากเราที่ว่าอบรมจากทหารพันธุ์ดีค่ะนี่ค่ะ
โอ้ อ๋อครับครับยินดีครับท่าน
นี่แหละให้สนับสนุนทางเมล็ดพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็มีเหตุจูงใจที่มีกำลังแรงใจขึ้นมา
แล้ว แล้วถ้าเราปลูกแล้วเมล็ดพันธุ์นี้สามารถเก็บเอาไปใช้ได้อีก
ค่ะได้อีกค่ะ
ใช่ไหมฮะ เนาะ
ต่อยอดได้อีกค่ะ
ต่อยอดอีกนะฮะ
จ้ะ
อันนี้ของแท้
อันนี้ก็เมล็ดไอ้ถั่ว ไอ้นั้นถั่วลายเสือค่ะ ลายเสือที่บ้านนะคะก็เราจะจำหน่ายไปเราก็ต้องเพาะดูก่อนว่ามันจะงอกไหม
อ๋อครับ ครับ
ถ้างอกหรือเราจะทานได้เงี้ย
อ๋อครับ
ค่ะ
พื้นที่นิดเดียวอ่ะ
ครับ
แต่กินไม่หมดหรอกวันหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ต้องเก็บให้เพื่อนบ้านเก็บขายบ้าง
ครับ ส่วนมากจะแบ่งปันครับแบ่งปันครับ
แล้วต้อง แบ่งปันนะครับ
ครับ
กลับไปสู่ยุคเดิมมีใจเอื้อกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีใจค่ะที่มี โครงการของทหารพันธุ์ดีเอาเป็ดเอาไก่พระราชทานมามอบให้ค่ะ
ครับผม
ก็มีความภูมิใจนะคะ ก็มีเป็ดอะไรนะพันไข่ด้วยค่ะ
ผักประมาณสักกี่ประเภทที่เรา
ประมาณ10ชนิดค่ะ
10 ชนิดเนาะกินใช้
ค่ะ
ถึงขั้นขายไหมครับ
ขายบ้างค่ะแต่ไม่เยอะแต่ส่วนมากจะแบ่งปันค่ะ
ขายบ้างเนาะ แบ่งปันกันไก่กี่ตัวครับ
อยู่26ตัวค่ะ
ใช่โครงการทหารพันธุ์ดีนะ
จ้ะ
เป็ดมีไหม
มีค่ะ
เหรอ
19ตัวทั้ง
บ้านเรามีทหาร1
พันธุ์ดี
2
พันธุ์ดีมาก
สรุปตุบตับครับว่าคำว่าดีมีอยู่ที่ไหนที่นั่นย่อมดีโดยเฉพาะคำว่าทหารพันธุ์ดีครับ
แมนบอ เตรกน้องปรับออยเดง
ทหารไทยต้องการอะไรทราบไหมคนดี ยามรบกำลังใจให้พี่ เหตุการณ์ปกตินี้ก็ใช้ชีวิตพอเพียง ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งที่จะช่วยกันลบช่องว่างของความยากจนโครงการทหารพันธุ์ดีเด้อ <laughs> ซีบอกให้สุรินทร์เหตุการณ์ปกตินี้ก็ใช้ชีวิตพอเพียง